ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทักทายกันเหมือนเดิมนะฮะเวลาเดิมวันนี้ก็ เมื่อกี้เวลาเท่าไหร่แล้วก็น่าจะ ขาดเหลือกันไม่มากนะเพราะว่า ก่อนที่จะไลฟ์สดก็ ลืมดู เหลือบดูนาฬิกาไปนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ได้เวลานะครับ มาไลฟ์สดทักทายพูดคุย เล่าเรื่องเล่าข่าวกันเหมือนเดิม นะครับ พอดี วันนี้ได้เดินทาง เกี่ยวกับเคสข่าว ที่ศาลาอเนกประสงค์ อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกี่ยวกับ ส่งหีบบัตร ไปที่หน่วยเลือกตั้ง ตามตำบลต่างๆ <coughs> ของเขต3อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ <coughs> เมื่อ เย็นๆก็ได้ลงช่องเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ ในเรื่องของรูปแบบข่าวสารท้องถิ่นบ้านเรากันนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเก็บ รายละเอียดและก็ถ่ายทำ บรรยากาศต่างๆในการ ส่งบัตรส่งหีบหน่วยเลือกตั้งไปที่ ตาม หน่วยเลือกตั้งต่างๆกันนะครับ วันนี้ก็ได้ สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่นะครับ ของอำเภอเคียนซาหรือว่านายอำเภอเคียนซากันด้วยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีการไลฟ์สดด้วย ให้ชมบรรยากาศกันนะครับ กับ ท่านท้องถิ่นอำเภอกันนะครับ วันนี้กะว่าจะพักกันสักวันหนึ่งในการไลฟ์สดก็เห็นว่างๆ เสร็จ ในเรื่องของข่าวตัดต่อข่าวก็ มานั่งพูดคุย <coughs> ไลฟ์สดกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวบ้านประชาชนทั่วไป ตรงนี้มี ภารกิจสำคัญนะ จะต้องเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแบบ 100% กันนะครับ ใครอยู่เขตไหนก็ไปใช้สิทธิ์เขตนั้นตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆนะครับ ก็จะเป็น ศาลาประชุมหมู่บ้าน ทำการผู้ใหญ่บ้านครับ <coughs> ก็จะตั้งหน่วยเลือกตั้งเอาไว้ ใครติด หมู่ไหนก็ไปใช้สิทธิ์หมู่นั้นตาม เขตเลือกตั้งต่างๆนะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันภาระสำกิจของ เราทุกคนนะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ให้ครบถ้วน ตาม กฎกติกานะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะหาเวลาไปเก็บภาพบรรยากาศตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆครับว่าที่ เดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งในครั้งนี้ครึกครื้นพอประมาณไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ชมบรรยากาศกันอย่างแน่นอนครับ สุราษฎร์ธานีก็มีทั้งหมด7 เขตด้วยกันนะใครอยู่เขตไหนก็ไปใช้สิทธิเขตนั้น ส่วนบก.ก็อยู่ เขต5นะครับ ก็จะเดินทางไปใช้สิทธิที่เขต5รายละเอียดต่างๆที่จะต้องเตรียมอะไรกันบ้าง ก็จะหลักๆก็บัตรประชาชน ที่มีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นบัตรสำคัญที่ทาง ส่วนราชการออกให้ก็มีเลข13หลักครับ จะเป็นรู้สึกจะเป็นใบขับขี่อะไรต่างๆนะครับ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับก็ไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ แต่หลักๆก็จะ บัตรประชาชน1ใบนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้เข้าไปดูที่ช่องบก.พรชัย สังดวงยาง Channel นะครับ วันนี้ก็ ท่านนายอำเภอเคียนซาก็ได้แถลงข่าวรายละเอียดต่างๆที่พี่น้องชาวบ้านจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างในการเข้าคูหาเลือกตั้งก็ เข้าไปชมกันได้นะส่วนผมก็มีรายละเอียดมีแต่ต้อง เอามาอ่านเพราะว่าเรา ตรงๆแล้วก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะเป็นแค่ ผู้สื่อข่าวนะครับ ที่ได้นำเสนอในเรื่องของ การเลือกตั้ง ก็จะต้องไปถามผู้รู้ผู้เข้าใจผู้ที่รับผิดชอบตรงนั้น ส่วนเราก็ เพียงแต่ ไปถาม รายละเอียดนะครับ กล่าวว่าจะไปเที่ยวหลายๆ เขตก็บางที ไม่สะดวกในการขับรถใช้ยานพาหนะเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนนะครับเดี๋ยวก็จะ บางพื้นที่ต่างๆก็จะมีสมาชิกผู้สื่อข่าวนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้นะฮะ ใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝาก เพราะช่องนี้มีแต่สาระ ดีๆในเรื่องของข่าวสารท้องถิ่นบ้านเรา นะฮะ จะเป็นข่าวการเมืองข่าวกีฬาข่าว น้ำท่วม ข่าวทุกข่าวสารนะฮะในนามของสำนักข่าวสุรัตน์เจาะกระเด็ดศูนย์ข่าวภาคใต้นะครับหรือว่าสกู๊ปข่าวท้องถิ่นเร็วนะฮะ ก็เรามีกันทุกรูปแบบ นะครับ อยากชมให้อิ่มๆแบบเต็มสูบก็ให้เข้ามาดูที่ช่องนี้ให้พิมพ์คำว่าบก.พรชัย สังดวงยาง Channel นะครับ หรือว่า Facebook ก็บก.พรชัย สังดวงยางชาแนลเช่นกัน ครับหรือว่า เพจก็สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดไม่นานนะครับพอมาทักทายกัน เพราะว่าพอถึงเวลาปุ๊บก็ต้องนึกจะไลฟ์สดกันแล้ว <laughs> ก็ จะได้คุยทักทาย ปฏิสัมพันธ์นะครับ กับ ผู้คนที่กำลังติดตามเรา ในรูปแบบ ข่าวที่เราทำอยู่นะครับ เสียงแห้งไปนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักเข้ามาหน่อยนะครับฟังที่ไหนชมที่ไหนกันบ้าง ส่วนประชาสัมพันธ์รูปแบบอย่างอื่นก็จะเป็นข่าวงานบุญนะครับ ข่าวงานบุญก็ วันที่ 15 จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 ก็ งานปริวาสกรรมครั้งที่ 2 ของวัดคีรีราชพัฒนารามหมู่ที่ 12 ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยพระอธิการกฤษกรกิติปัญโยเจ้าอาวาสนะครับ ก็มีหลายวันด้วยกันโดยเฉพาะวันที่ 22 นะครับก็ ทางวัดคีรีราชพัฒนารามก็มีการทอดพระป่าสามัคคีกันวันนั้น เดี๋ยวเราทีมข่าวก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศให้ เพื่อนๆ FC แฟนคลับได้ดูได้ชมกันทางช่องบก.พรชัย สังดวงยางชาแนลหรือว่า สำนักข่าวสุราษฎร์เจาะข่าวเด็ดสู่ข่าวภาคใต้ ชมพร้อมๆกันทั่วประเทศทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นเคสออนไลน์เคส ทีวีนะครับ หรือว่า เป็น รูปแบบไลฟ์สดอะไรต่างๆก็มีทุกรูปแบบแล้วแต่สะดวกรูปแบบไหนนะครับ เสียงเป็นอย่างไรกันบ้างชัดหรือเปล่านะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาชมในช่วงไลฟ์สดก็ ย้อนหลังก็ได้นะครับ บางทีในช่วงนี้ก็ในช่วงกลับมาจากทำงาน มาถึงบ้านมืดอาจจะอาบน้ำกินข้าวอะไรต่างๆก็ เป็นเรื่อง ในครอบครัวนะครับ ส่วนผมเสร็จภารกิจแล้วในเรื่องของตัดต่อข่าวส่งข่าวลงช่องไปที่เรียบร้อย ครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวรอกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวกินข้าวเสร็จก็พักผ่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลุยกันต่อในเรื่องของข่าวนะครับ เดี๋ยวไปที่ไหนกันบ้าง ก็รอชมรอติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้งอากาศร้อนกลางวันร้อนมากนะครับ กลางคืนก็จะออกหนาวๆกันนิดหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็ ชาวเกษตรกรก็ ผลผลิตในเรื่องของน้ำยางก็ได้น้อยเพราะว่าในช่วงผลัดใบนะครับ ราคาก็พอใช้ได้นะครับแต่ ผลผลิตได้น้อยเพราะว่า ในช่วงยางผลัดใบทำให้น้ำยางไหลน้อยครับ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ส่วนความบันเทิงนะครับก็ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็รออีกนิดหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นเดือนมีนาคมวันที่เท่าไหร่นั้นก็เดี๋ยวจะแจ้งเตือนไปทาง Facebook ให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ รับทราบนะฮะ นะครับเพราะว่า แฟนคลับแฟนเพลงที่ติดตามยังรับชมพวกเรากันอยู่ก็ยังเยอะ ครับ ห่างกัน5 ปีนะฮะที่ไม่ได้ออกซิงเกิล ก็ อาจจะคิดถึงกันบ้างนะครับ ผมเองก็ยังคิดถึงเวทีอยู่ <laughs> อยากจะไปร้องเพลงโชว์ที่คนเยอะๆนะครับ ที่เป็นคอนเสิร์ตอะไรต่างๆโดยเฉพาะแฟนเพลง ภาคกลางตะวันออกนะครับ อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีก็เป็นบ้านของนายห้างวินัยพิบูลมิวสิกนะครับ ก็เคยไปมาหลายครั้งหลายเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆ กันอยู่มีทีมงานแดนเซอร์อยู่ฝั่งโน้นด้วยนะครับ ก็ เรามาไลฟ์สดกันพอประมาณนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ ทำไม่ติดภารกิจ เวลายาวจนเกินไปเกินเวลาที่เรานัดหมายกันไว้ว่าจะไลฟ์สดก็เดี๋ยวจะไลฟ์สด ในวันพรุ่งนี้นะแต่ถ้าติดภารกิจยาวก็ถัดไปอีกวันหนึ่ง ครับก็พูดคุยกันได้เรื่อย เพราะการไลฟ์สดก็บางทีมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ คืนนี้ก็เรามาไลฟ์สดกันพอประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในการไลฟ์สดกันด้วยครับสวัสดีครับ